ครับเอาเฮียนอักขระล้านนาไป ได้ห้าวันหรือห้าชั่วโมงแล้วนะครับอืม ก็ได้ไปห้าวรรคนะครับอืมก็คือ นะครับวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองวรรคที่สามวรรคที่สี่ที่ห้าเห็นไหมครับวรรคที่หนึ่งกะคะกะคะงะ จะชะจะชะยะ ละตะละทะดะ ละทะละนะ ตะทะตะทะนะ ปะพะปะพะมะเห็นไหมครับอืมเราได้ไปห้าห้าเสาห้าตัวแล้วนะครับอ่าก็ บอกเป็นเบื้องต้นแล้วนะครับว่า อ่าตัวที่ ตัวสองตัวหน้าเนี่ยนะครับตัวหนึ่งตัวสองเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ ตัวหนึ่งตัวสองนี่มันจะเป็นออกเสียงจัตวานะครับ จะมีเสียงจัตวานะครับอ่าตัว เสียงจัตวานะครับ ตัวนี้เป็นอักษรสูงนะครับอ่า เพื่อเข้าใจเป็นเบื้องต้นเลยนะครับ สำหรับสามตัวหลังนี่นะครับอืม สามตัวหลังนี่ สามตัวหลัง อ่าตัวนี้ยก ยกเว้นตัวดะนะครับอืม เสียง จะออกเสียงตรีนะครับอืมออกเสียงตีนะครับ ออกเสียงตีทีนี้มัน เอ่อออกเสียงตีอย่างนี้ก็ ออกเสียงตีนะครับอ่ากะคังะอ่าจาชายะอ่าละทะละนะอ่า ตาทนะอ่าป้าพมะเห็นไหมครับอันนี้เป็นอักษรต่ำนะครับอืม จำไว้ดีนะครับ มีตัวดะตัวเดียวนะครับเป็นอักษรกลางนะครับอ่าแล้วก็ ตัวนี้ถ้าไปเขียนเป็นตัวบะนะครับอืม ถ้าอันนี้มันปะป้อมนะครับอืมถ้าไปเขียนแทนเป็นตัวบะนะมันก็เป็นอักษรกลางนะครับอ่า ทีนี้เรามาว่าในส่วน อ่าอักขระวันนี้เราจะอู้ถึงอักข อักขระนอกวรรคนะครับอ่าเปิดหน้านี่เลยนะครับอืมคนที่มีหนังสือนะครับคนบ่มีหนังสือก็เอาวิดีโอเนี่ยครับไปเป็นหลักนะครับ หน้าที่สิบเอ็ดนะครับอ่าหน้าที่สิบเอ็ดนะครับมันจะมีเขียนไว้เนี่ยนะครับอ่า เขียนไว้นะครับในหนังสือ อ่าภาษาไทยเขียนกับเมืองนี่นะครับอ่าเอามาดูเลยนะครับ ตัวนอกวรรคนะครับอ่าตัวญะนะครับอ่านตัวแรกนี่นะครับญะนะครับตัวนี้อ่าน อ่านว่า อ่านว่าญะนะครับอ่าญะนะครับอืม ตัวนี้อ่านว่าญะนะครับอ่า ครับอ่านว่าญะนะครับมา อ่าตัวนี้อ่านว่าญะนะครับ อ่าอ่านอ่านว่าญะยอนะครับญะเห็นไหม ผิดกับอ่าท้ายตัว ทิศอ่า ผิดกับตัว ใต้ไอ้วรรคจะนี่นะครับอันนี้ตัวยะนะครับยะเห็นไหมออกเสียงกันถูกนะครับ ยะนะครับยะนะครับอ่าตัวนี้ ญะญะอ่าเห็นไหมญะนะครับ ตัวนี้ยืมเอาอ่าตัว ตัวยอยักษ์นะครับอ่ามาปรับเทียบเพื่อเป็นตัวนี้นะครับอ่าตัวยอยักษ์นะครับอืม อ่าตัวนี้ ยืมตัวยอยักษ์นะครับมาปรับเทียบนะครับอ่าสำหรับตัว ยะเอาตัวยอหญิงนะครับอ่ามาปรับเทียบนะครับอ่า ก็ ตัวยะนะครับอ่าตัวยะตัวท้ายวรรคอ่า วรรคจะนะครับตัวยะนะครับ ตัวนี้อ่านว่ายะนะครับยะนะครับ ออกออกเสียงกันให้ถูกนะครับยะนะครับมาเห็นไหม ตัวนี้ใช้ตัว อ่าอันนี้อันนี้ไม่ใช่นอกวรรคนะครับอ่าอยู่ในวรรคนะครับอ่าอ่ามาดูนะใช้ตัวยอหญิงนะครับมาปรับเทียบนะครับอ่าอันนี้ตัวยะท้าย ท้ายวรรคจะนะครับอ่า อ่าตัวที่สองนะครับ ญะอ่า ญะละนะครับละ อ่าละนะครับมาเห็นไหมครับ อ่าตัวนี้นะฮะ ญะละนะครับมาตัวนี้ละนะครับละ อ่านว่าละนะครับอ่านว่าละนะครับมาตัวนี้ ก็ถ้าเป็น กรรมที่เป็นบาลีก็อ่านออกเสียงรอนะครับรอนะครับละนะครับละอ่าเป็น ลัตติญาอย่างมันนี้นะครับอ่าถ้าถ้าเป็น เมื่อเขียนเป็นภาษาชาวบ้านออกเป็นเสียงฮอนะครับอ่าก็จำไว้ให้ดีนะครับมา ตัวใจตัวนี้ใจตัว ใช้ตัวรอเรือเนี่ยนะครับ มาปรับเพื่อเป็นตัวนี้นะครับปรับเทียบนะครับในภาษาปริวรรตแบบที่หนึ่งที่สองนะครับมา ยะละละนะครับละนะครับมาตัวนี้ละ อันนี้มันเป็นตัวลอที่แท้จริงในภาษาล้านนานะครับลอละนะครับละ ละนะครับละอ่าตัวนี้ใจอ่านว่าละนะครับเห็นไหมยะละละ อักษรต่ำเห็นไหมเสียงตีนะครับเสียงตี ยะละละละนะตัวนี้ยืมเอาตัวลอลิงนะครับมาปรับ เทียบเพื่อเป็นตัวนี้นะครับอ่าปรับเทียบตัวนี้ ยะละละวะนะครับวะอ่าวะนะครับวะอืมวะตัวนี้นะครับวะ อ่านว่าวะนะครับเห็นไหมอ่าเสียงตีนี่เป็นอักษรต่ำนะครับอ่าจำไว้ดีนะครับอ่า ตัวนี้ยืมเอาตัววอแหวนนะครับ ยืมตัววอแหวนมาปรับเทียบเป็นตัวนี้นะครับอ่า อ่าเนี่ยละละวะสะนะครับสะ ตัวสะนะครับอ่าเห็นไหม ตัวสะมันเป็นตัวนอกวรรคนะครับมันก็ไม่ใช่เป็น อ่าตัวที่อยู่ในอ่าบางครั้งแต่ก่อนนี่สมัยก่อนพวกจะชะจะสะอ่าก็ผสมกันมาเดียวนี่เขาเขาจัดให้มันถูกต้องนะครับเพราะว่า มันเป็นเป็น อักษรนอกวรรคนะครับ อ่าตัวนี้อ่านว่านะครับอ่านว่าสะนะครับอ่าสะเสียงจัตวานะครับอ่าเขียนอีเรามันสะเสียงเอกใช่ไหมอ่านว่าสะนะครับเห็นไหมครับ อ่าพิษกันตัวนี้เห็นไหมยะละละวะอ่าเสียงตีนะครับอันนี้สะนะครับ สะนี่เนี่ยได้ก็อักษรสูงเห็นไหมครับตัวสะนี่อักษรสูงนะครับอืม ยืมเอาตัวสอเสือมาปรับเทียบครับตัวนี้นะครับอ่า ตัวต่อไปก็คือหะนะครับหะอ่าหะอ่า ตัวหะนะครับ ตัวหะอ่าเขียนนี้แล้วมันหะเห็นไหมหะหะเนี่ยได้ก็ใส่ไม้จัตวาหะนะครับ หะเสียงจัตวานะครับอ่าอักษร สูงนะครับอ่าเห็นไหมหะนะครับตัวนี้ใจ ยืมเอาตัวหอหีบนะครับมาปรับเทียบนะครับอืม อ่าแต่ตัวต่อไปก็คือตัวตัวละนะครับละอ่ามันมีละตัวนะครับอ่า อ่ามันมีละตัวนะครับอ่าในภาษา อ่าบาลีเนี่ยนะครับอ่ามันมีละนะครับ ละตัวนี้ก็คือ อ่าตัวนี้นะครับละนะครับละนะครับ ตัวนี้อ่านว่าละนะครับละนะครับมาแต่จะเขียนตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้นะครับอ่าแต่ให้มันตรงตัวเนี่ยก็เอารอจุฬาเขียนนะละนะครับอยู่นะครับ รอจุฬาถ้าอยากให้มันตรงนะมันเสียงละนะครับละละตัวนะครับตัวนี้มี อ่ามีละตัวในในภาษาบาลีนะครับละนะครับละนะครับ ตัวนี้ก็ยืมตัวรอจุฬาเนี่ยนะครับมา มาปรับเทียบเป็นตัวนี้นะครับมา ตัวสุดท้ายของนอกเศษวรรคก็คืออังนะครับอัง อังนี่มันก็ อังนะครับมันก็ นี่ก็ฮิตอย่างนี้ก็อังนะครับอ่าอังนะครับมา ในภาษาบาลีภาษาไทยบนใจตัวนี้นะครับอังนะครับอัง เพราะนั้นในภาษาล้านนาก็ ความจริงไอ้ไอ้ตัวนี่ก็ฮิตมันก็อังนะครับอังนะครับตัวอังอะครับ ภาษาล้านนาก็เขียนเป็นตัวอะเนี่ยนะครับอังนะครับอังมันเป็นอะกับอังนะครับอ่า ก็ก็แล้วก็เรียกได้ทั้งสองอย่างนะครับถึงอะถึงอังนะครับอังความจริงแต่ที่มันเป็นอังก็ ใส่ตัวบนวะนะครับเพราะนี่เอามาผสมเป็นตัวอักษรอื่นโดยนะครับเพราะนั้นมันก็มาใจบาลีบาเดียวนี่มันใจบาลีล้วนนะครับเพราะว่ามันเป็นภาษาเจ้าบ้านโดยนะครับเพราะนั้นเราก็เขียนเอาตัวนี้นะครับ มันถึงได้ถึงอะถึงอังนะครับอะอังก็ใส่ นี่ก็ฮิตไปทางบนนั่นนะครับมา ตัวนี้อ่านว่าอ่าอะนะครับอะอ่า อะหรืออังนะครับอะอะหรืออังนะครับอ่า อ่าตัวนี้ก็ใช้ตัวออ่างนะครับออ่างยืมมาปรับเทียบมาเป็นตัวนี้นะครับอ่าอะนะครับอืมอันนี้เสียงอะว่าได้ครับอ่า เสียงอะไม่ใช่อักษรสูงนะไม่ใช่อักษรต่ำก็คืออักษรกลางนะครับอันนี้เป็นอักษรกลางนะครับ อ่าเห็นไหมครับได้ได้มากี่ตัวแล้วนะครับอักษรกลางนะครับ อ่าอันนี้อักษรกลางนะครับอ่า อักษรกลางได้มากี่ตัวเหลือตัวเดียวนะครับอ่าอักษรกลางนี่คือตัวดะนะครับอืมตัวดะนะครับ อันนี้คือตัวบะนะครับอ่า เอาไปเขียนเป็นตัวบะนะครับในในในนี่มันคือปะป้อมนะครับปะป้อมนะครับเอาไปเขียนเป็นตัวตัวบะนะครับอ่าดะบะนี่นะครับอ่า ตัวอะนี่นะครับอะเป็นอักษรกลางนะครับน่าเห็นไหมครับ และยังมีตัวนะเดี๋ยวจะโอ้ทีหลังนะเหลือเต็มตัวตัวสุดท้ายมีสี่ตัวนะครับอักษรกลางในภาษาล้านนาครับ อ่าตัวเศษนอกวรรคนะครับก็มี อ่ามีอยู่แปดตัวนี่ต้องอีนะครับอ่าญะละละวะสะหะละอังฮะ นะครับอ่าท่านต้องจำให้ได้นะครับญะละละวะสะหะละอังนะครับอ่าต้องไป ไปจำให้ได้นะครับอักษร อักษรอ่า ในวรรคนะครับสามห้าตัวนะครับกะคากะคางะจาชาจาชายะละตาละทาดาละทาละนะตาทาตาทานะปะพาปะพามะนะครับอืมแล้วก็ นอกวรรคแห่งแปดตัวนะครับมา ยะละละวะสหะละอังอ่านะครับวันนี้ได้ไปสามสิบสามตัวแล้วนะครับครบชุดแล้วนะ วันพุธก็จะเหลือ กำอักษรนะครับอืมอันนี้คือไอที่โอมานี่คือภาษาบาลีที่เป็นเปิ้นเขียนอักษรธรรม ตั้งแต่โบราณมาแล้วนะครับ อันรุ่นหลังๆมันมีภาษาไทยมันมีกำอู้เจ้าบ้านมันมีเทียบภาษาไทยให้มัน เพื่อจะให้ได้เขียน อืม เขียนให้ตามภาษาไทยว่าไปเขียนภาษานู่นภาษานี่ภาษาอื่นๆใดเนี่ยให้มันครบสมบูรณ์นะครับมา เขาก็จะสร้าง เปิ้ลนะครับไม่ใช่ผมนะครับเปิ้ลก็คือปู่ย่าตายายเปิ้ลได้สร้าง ตัวอักษร ใหม่นะครับมาก็พิเศษหรือมาทดแทน อักษรเดิมนี่แหละครับสามสิบสามตัวนี่นะครับวันมาวันพวกเขาจะเขาจะมาอู้ถึงนะครับ